สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนนะคะ เสนอข่าวสารบันเทิงและเศรษฐกิจนะคะ วันนี้เรามา แถลงข่าวในเรื่องของงานสวนดอกร้อยดวงใจ หกสิบห้า ปีแพทย์เชียงใหม่นะคะ เราจะมาติดตามกัน ว่าจะมีอะไรบ้างในงานนี้นะคะ ว่าการจัดงานของ คณะแพทย์ครั้งนี้มีอะไรบ้าง เราติดตามไปด้านในเลยนะคะ เชิญค่ะ
คอนเสิร์ตการกุศล Thai Symphony Orchestra เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแห่งวาระการครบรอบของการเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งที่สามของประเทศไทย และเป็นโรงเรียนแพทย์ในส่วนภูมิภาคแห่งแรกในภาคเหนือ ประกอบกับคณะแพทยศาสตร์มช.ได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารผู้ป่วยสุจิณโณด้วยระยะเวลาการใช้งานอย่างยาวนานและเป็นหนึ่งในอาคารที่รองรับการรักษาพยาบาลผู้ป่วยมากว่า สี่สิบ ปี ในวาระอันสำคัญนี้เพื่อเฉลิมฉลอง ในโอกาสก้าวสู่ปีที่ หกสิบห้า ของคณะแพทยศาสตร์มช.เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โลจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.และประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก คณะแพทยศาสตร์มช.เชิญ News 24 ตลอดจนสื่อมวลชนในเชียงใหม่เข้ารับฟังการแถลงข่าวที่ชั้น สิบห้า อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีผู้ ร่วมแถลงข่าวประกอบด้วยนายคมกฤษ จูตกานนท์ ประธานมูลนิธิ ออมไทยและประธานเจ้าหน้าที่ บริษัท World Trans International จำกัด รศ.ดร.สุกรีเจริญสุข ประธานมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข ดร.สุชาติ วงทอง ศิลปินนานาชาติ นายรัฐพัฒน์ รัตนพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยโพลีคอนจำกัดมหาชน ปรินดามาอิ่มใจ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริหารองค์กรบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน นายมงคลจันดาแก้ว ซี อี โอ บริษัทแร่เบเวอเรจจำกัด สวนดอก ร้อยดวงใจ หกสิบห้า ปีแพทย์เชียงใหม่ บรรเลงโดย Thai Symphony Orchestra มูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข เกิดขึ้นเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะครบรอบ หกสิบห้า ปี แห่งการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแห่งวาระการครบรอบของการเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งที่สามของประเทศไทย และเป็นโรงเรียนแพทย์ในส่วนภูมิภาคแห่งแรกในภาคเหนือ ประกอบกับคณะแพทยศาสตร์ มช.ได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารผู้ป่วยสุจิณโณด้วยระยะเวลาการใช้งานอย่างยาวนานและเป็นหนึ่งในอาคารที่รองรับการรักษาพยาบาลผู้ป่วยมากว่า สี่สิบ ปี จึงได้จัดโครงการสวนดอกร้อยดวงใจ หกสิบห้า ปีในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ สนามฟุตบอลคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับการสนับสนุนหลักจากบริษัทไทยโพลีคอน บริษัทแร่เบเวอเรจ มูลนิธิออมไทย บริษัท จี พี เอส ซี และ โคสปอนเซอร์ บรรเลงโดย Thai Symphony Orchestra มูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข และศิลปินรับเชิญอาทิ เก่ง ทชยปทุมวัน ไก่พนิพา อ้อม รัตนัง แอด เดอะสลอ ศศินี อัศวะเจษฎากุล พันเอก พันจ่าเอก อินทัช เลิกเย็น และกมลพรหุ่นเจริญ สำหรับผู้สนใจในโครงการนี้สำรองบัตรโดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ในราคาบัตร หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท และ สองพัน บาท
ออเคสตรามูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะการแถลงข่าวค่ะเราได้จัดขึ้นที่ชั้น สิบห้า อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ และพร้อมกันนั้นนะคะเราก็ยังมีไลฟ์นะคะผ่านทางหน้าเพจของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็สามารถติดตามรับชมได้นะคะผ่านทางหน้าเพจด้วยค่ะ
ครับผมซึ่งนอกจากในการถ่ายทอดสดนะครับทาง Facebook Live ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันในส่วนของการแถลงข่าวในห้องประชุมชั้น สิบห้า นี้นะครับในส่วนแรกนี้จะได้ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของกำหนดการการแถลงข่าวสื่อมวลชนให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบกันสักครู่หนึ่งนะครับเริ่มต้นจากการที่เราจะได้ นำพาทุกท่านนะครับรับชมคลิปวิดีโอสองคลิปด้วยกันนั่นก็คือคลิปวิดีโอ หกสิบสี่ ปีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคลิปจากชีวิตต่อชีวิตเพื่อชีวิตไม่สิ้นสุดนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านคณบดีคณะ
หลักนะคะที่ทำให้เกิดการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลสวนดอกร้อยดวงใจ
ครับ
หกสิบห้า ปีแพทย์เชียงใหม่ทุกท่านนะคะที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติกับทางคณะแพทยศาสตร์เป็นอย่างยิ่งนะคะได้มาร่วมทำข่าวแล้วก็พร้อมที่จะเผยแพร่ข่าวการแถลงข่าวในวันนี้ให้
การกุศลร่วมกันนะครับซึ่งในช่วงนี้เมื่อวันเมื่อเช้านะครับก็ทางคณะแพทยศาสตร์ของเราก็ได้มีอีกหนึ่งพิธีสำคัญนั่นก็คือพิธีเชิดชูเกียรตินะครับสำหรับเนื่องในวันคล้ายการครบรอบการสถาปนา
ค่ะ
หกสิบสี่ ปีคณะแพทยศาสตร์นะครับ
เชิญค่ะ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงเรียนแพทย์แห่งแรกที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคของประเทศไทย จากพระราชปรารภในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในรัชกาลที่ เก้า ต่อพันโทหลวงนิตเวชวิสิทธิ์นักเรียนทุนส่วนพระองค์และผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขที่ว่า อยากให้จังหวัดเชียงใหม่มีโรงพยาบาลสำหรับประชาชนเช่นของแมคโคมิก ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเสด็จมาทรงงานแพทย์ณโรงพยาบาลแมคโคมิกภายหลังที่พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พระองค์ได้ทรงทำหน้าที่แพทย์ควบคู่กับนายแพทย์เอ็ดเวิร์ดชาร์ลคอร์ตทั้งการดูแลรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วย
หนูชื่อเจน นักศึกษาแพทย์จิราชยาชูวิทยากร ตอนนี้เป็น extern อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ชีวิตหนูแล้วก็ครอบครัวหนูค่ะ มีความเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ เริ่มจากคุณยายค่ะ ก็ทำงานเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ตัวคุณแม่เองค่ะ ก็ทำงานเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลนี้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณแม่ก็ยังคลอดหนูที่โรงพยาบาลนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าหนูก็เริ่มต้นชีวิตหนูที่นี่ค่ะ สำหรับตัวเราเองนะคะ ก็รู้สึกว่าหนึ่งชีวิตเนี่ยเป็นอะไรที่มี
พยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ก็คือคุณย่าครับ ได้รับการรักษาผ่าตัดดวงตาครับ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ โรงพยาบาลได้ตระหนักเห็นถึงผลประโยชน์ของผู้ป่วย จะเห็นได้จากการบริการที่รวดเร็ว ลดขั้นตอนไม่ซ้ำซ้อนครับ ใช้เทคโนโลยีในการรักษาและบริการอย่างเป็นระเบียบทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจต่อบุคลากรของโรงพยาบาลเป็นอย่างดีครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พี่น้องสื่อมวลชน ผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ด้วยความยินดีและขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้ท่านให้เกียรติมาร่วมการฟังการแถลงข่าว ในคอนเสิร์ตการกุศลสวนดอกร้อยดวงใจ หกสิบห้า ปี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บรรเลงโดย Thai Symphony Orchestra มูลนิธิอาจารย์สุกีเจริญสุขในครั้งนี้ เนื่องด้วยในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะครบรอบ หกสิบห้า ปี แห่งเป็นการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ในมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เพื่อฉลองวาระการครบรอบการเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งที่สามของประเทศ ซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกที่นอกภูมิภาคจากกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์ได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารต่างๆ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบเป็นระยะระยะ เรามีการปรับปรุงในหลายส่วนของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ที่ผ่านมา หนึ่งในโครงการที่สำคัญก็คือการปรับปรุงตึกหลวงปู่แหวนสุจินโน อาคารสุจินโน ซึ่งมีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี อย่างที่เราทราบว่า หลวงปู่แหวนสุจินโนเป็น เกจิอาจารย์ที่มีคุณูปการกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กับเราเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่ตึกมีความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา เราจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงตึกอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมการซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์ อย่างที่ทราบนะครับว่า โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขณะนี้อายุครบรอบเกือบ หกสิบห้า ปี และก็ตึกหลวงปู่แหวนอายุประมาณ สี่สิบ กว่าปี จากการที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาดูแลผู้ป่วย ตึกหลวงปู่ดูแลผู้ป่วยปีหนึ่ง หนึ่งล้านคนต่อคนต่อปี เราเห็นมีการใช้งานหรือว่าใช้บริการของตึกหลวงปู่แหวนอย่างเต็มรูปแบบในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เนื่องจากมาตรฐานทางการแพทย์ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ทางโรงพยาบาลรับผู้ป่วยนอกปีหนึ่ง จริงๆขณะนี้หลังโควิดเรารับผู้ป่วยนอกปีละ หนึ่งล้านห้าแสนคน มีผู้ป่วยเข้ามามากมาย สิ่งที่สำคัญก็คือความซับซ้อนของโรคเราเพิ่มขึ้นมากมาย เราไม่ค่อยมีเคสง่ายๆเรียน ขณะนี้เราไม่ค่อยมีเคสที่ปกติที่คนไข้ธรรมดาส่วนใหญ่แล้วเป็นเคสซับซ้อน ได้รับการส่งต่อจากโรงพยาบาลอื่นๆ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลและก็คณะแพทยศาสตร์ในการปรับปรุงตึกพร้อมซื้อคุรุภัณฑ์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วย สิ่งต่างที่เกิดขึ้นก็ต้องเรียนว่าปีนี้คณะได้จัดคอนเสิร์ตสวนดอกร้อยดวงใจ อย่างที่ทุกท่านทราบว่าเรามีสวนดอกร้อยดวงใจจัดขึ้นทุกปี ปีนี้เป็นโอกาสที่ ทางคณะแพทยศาสตร์มีความภาคภูมิใจ มีสิ่งต่างๆที่จะครบรอบ หกสิบห้า ปีของพวกเรา ก็มีคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นที่แตกต่างไปจากเดิม ก็คือโครงการสวนดอกร้อยดวงใจ หกสิบห้า ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บรรเลงโดย Thai Symphony Orchestra มูลนิธิอาจารย์สุกีเจริญสุข ซึ่งจะจัดในวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลา หกโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม ณ สนามฟุตบอลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อระดมทุนซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ อาคารผู้ป่วยสุจิณโณ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และปรับปรุงระบบ ซึ่งมีความซับซ้อนในตัวตึกของสุจิณโณ ต้องบอกว่าโอกาสนี้ในส่วนตัวและผมว่าบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ รวมทั้งประชาชนชาวเชียงใหม่ คิดว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะมีสวนดอกร้อยดวงใจ หกสิบห้า ปี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บรรเลงโดย Thai Symphony Orchestra มูลนิธิอาจารย์สุกีเจริญสุข ณ บัดนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ
ก็คงเป็นจากใจจากคณะแพทยศาสตร์ในเชียงใหม่เรา ซึ่ง ผมเรียนว่าตึกหลวงปู่แหวนเนี่ยในส่วนตัวครับมีโอกาสได้ได้มาเรียนรู้จากตึกหลวงปู่แหวนตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสี่ซึ่งได้เปิดได้ปีที่สอง ขณะนี้ผมใกล้จะเสียแล้วครับ ตึกยังไม่ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ขณะนี้ผมเรียนทุกท่านว่ากลางปีหน้ากายภาพส่วนใหญ่ของตึกจะเสร็จ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องมีระบบที่สำคัญก็คือระบบแนวดิ่งของตัวตึกซึ่งเป็นระบบที่ทุกคนแค่บอกว่างานวิศวกรรมศาสตร์หรือว่า เนื่องจากเป็นหัวใจที่สำคัญในการหล่อเลี้ยงตัวตึก ตอนที่เนื่องจากว่าทางคณะแพทยศาสตร์เราคงไม่ได้มีพื้นฐานการเป็นวิศวกรรมเนาะก็คงคิดว่าการตกแต่งหรือว่าอะไรก็คงจะเพียงพอ จุดนี้คงเป็นจุดหนึ่งซึ่งทางคณะได้มีโอกาสที่ต้องดำเนินการต่อ พร้อมกันที่ผมกล่าวนะครับว่าคณะแพทยศาสตร์คงมีการรับต่อส่งต่อเคสจากหรือว่าผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนสูง เพราะเราจำเป็นจะต้องมีครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ที่ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วย ก็เรียนว่าขณะนี้ความซับซ้อนเนื่องจากว่าทางอาจารย์นเรนทร์ก็อยู่ที่นี้นะครับท่านประผอก็คงจะบอกว่าปกติความซับซ้อนถ้าเรานับว่าเป็นเลขหนึ่งทำให้เราเกิดความเข้มแข็งแข็งแรง เรามีโอกาสได้รับใช้ประชาชนมา หกสิบสี่ ปี วันนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ คงจะได้รู้จักสวนดอกเป็นอย่างดี แล้วก็เรามีการปรับปรุงต่างๆมากมาย ผมเรียนว่าก็ครั้งนี้การกุศลครั้งนี้ก็คือรักษาแพทย์แพทย์ได้มีความรู้เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลการดูแลผู้ป่วย ก็คงเป็นส่วนในการปรับปรุง ในตึกทั้งหมดก็จะมีทางเดินอาหาร เรามีห้องประชุมมีอะไรต่างในตึกแต่โดยส่วนใหญ่เป็นส่วนที่ดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มรูปแบบปีแต่ผมชื่นชมคนสวนดอกนะฮะสี่สิบปียังใช้งานได้นะฮะแต่ก็ต้องบอกเลยบอกว่าเรารักษาดูแลอย่างดี แต่การสภาพที่มันนานมากๆ
ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านคณบดีแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับท่านผู้บริหารนะครับ มหาลัยเชียงใหม่ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้สนับสนุนหลักนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมในนามของประธานมูลนิธิออมไทยนะครับแล้วก็ประธานบริหารบริษัทอุบริทานอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับซึ่ง รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มนะครับมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเมื่อคืนก็ตื่นนอนดึกนอนดึกพอสมควรเพราะว่าท่านคณบดี เรียกประชุมตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็พาไปเลี้ยงข้าวนะครับแล้วก็เราก็กว่าจะไปถึงโรงแรมกว่าจะอาบน้ำกว่าจะนอนนี่ก็ดึกพอสมควรนะครับแต่เช้าก็ตื่นตีสี่ครึ่งนะครับก็ตื่นมาแล้วก็เอ๊ะวันนี้จะมาคุยอะไรให้ฟังดีเนาะนะครับเราก็ไม่ใช่นักวิชาการนะครับเหมือนคุณหมอนะครับแต่ก็เราประทับใจนะครับประทับใจแล้วก็ครั้งแรกก็คือประทับใจก็คือ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ รายงาน